อาจารย์
เอา
ผมขออวยพรชัย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ขอบารมีพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พระแก้วมรกต สิ่งศักดิ์สิทธิ์สากลโลก ปกปักรักษาให้อาจารย์เสถียรสุขภาพแข็งแรงอายุยืนนะครับ นะฮะ อยู่กับลูกหลานเป็นปูชนียบุคคล เป็นคนที่หายาก เป็นคนพิเศษ เป็นคนที่ให้ปรัชญาให้ความรู้ลูกหลานให้ผม ผมได้เรียนรู้ได้ต่อยอด อาจารย์สุขภาพแข็งแรงครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณ
นะครับ หายป่วยหายไข้ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณ ขอบคุณ
ครับ ขอบคุณอาจารย์ รักอาจารย์เสมอครับ รักอาจารย์ครับ ขอบคุณที่อาจารย์วางใจครับ
เรื่องอย่างนี้ต้องทนๆ หน่อย
ไม่ทนฮะ อาจารย์ให้ความรู้
<laughs>
มีแต่เติม มีแต่เติม
ไม่ เรื่องของเรื่องซื้อขาย
มีแต่เติมให้ผม ผมได้ปรัชญาได้ความรู้
เงินมันเยอะ
เงินมันเยอะอาจารย์ฮะ ผมเข้าใจฮะ ผมไม่เคยคิดว่าเป็นเรื่องความโกรธหรืออคติอะไรเลย เพราะว่ามาด้วยใจที่สะอาดจริงๆ ฮะ
ไม่ใช่เงินผมเยอะนะ หมายถึงเงินก้อนที่ผมจะต้องมาซื้อ คนต้องไม่มีตังค์จริงๆ
ครับ ครับ
ใช่ ถูกต้อง ต้องมีตังค์จริง
มีตังค์จริงๆ ครับ
No money, no work.
No money, no work. Thank you very much.
ทีนี้มันก็ลดลงไปไม่ได้
โอเคครับอาจารย์
มันค้ำเราไง
ขอบคุณครับอาจารย์
มันค้ำเรา
สุขภาพแข็งแรง